វាដាក់ទឹកត្រី ហើយ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
ត្រីបង
ป้าแก้วจะพามาดูที่ขึ้นบ้านใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ
จะเปิดโนโน่
เมือง
អូហើយទីដាក់ពេញពេញមក
มีอะไรมั่ง
តាមណាវិញ
ត្រីដាក់កូនចានមួយ បានហើយ មើលហើយ
มีผลไม้
អានឹងដាក់ពីរបាត់ឯងពីរបាត់យើងដាក់ ក្រូច
នេះ ដាក់ទឹកត្រីទៅមួយបានហើយកូនចាននេះស្រោចពីលើក៏បានដែរថ្មីវិញ
អូយ ដាក់តែមួយ មកយ៉ាងនឹងមួយ ទៀត
ใหญ่หมองนอนไม่ค่ะพี่น้องค่ะ
អើ
ដាក់លាយ ក្រូចលាយ
ថត នេះណាទឹក
เฮ็ดพ่อได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
នឹងមក ដាក់ទាំងអស់ មកនេះ យ៉ាងនឹងដាក់នេះមួយស្កោមកដាក់តែពីរចានទៅបានហើយមកគូអើ
มีข้าวต้มมี กับข้าวมีข้าว
ធ្វើទៅប៉ណ្ណឹងទៅទៅប្រាអើ
มีผลไม
ដាក់តែខ ដៃមកគូទៅបានហើយ
้ อันนี้อะไรอ่ะพี่
នឹងហូប
มาโฮบมาโฮบสะอายแก
មកហូប សាច់ជ្រូក នេះ
មកហូប សែន
ហូបសែនដល់ទៅហូបសែនឯងចាំដឹងឈ្មោះអី
អូ ដាក់លើ
ព្រាយនៅយាយគេអ៊ំ
ต้มค่ะพี่น้องค่ะ
អ៊ំយាយគេ ហ៎
ទៅលួងទៅទិញស្រោមដៃសើ
ขึ้นบ้านใหม่ตอนเย็นค่ะยายข้างบนจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะพี่น้องค่ะ
នេះ
ប៊ីមលូមកជាសៀប កុំនៅ ឆើនំ នោះ
แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ
ប៊ីមលូ មកអ៊ំប៊ីមលូប៊ីស្លាម
អរីហើយនោះនំ
បរិយពីដើមមកដាក់ទាំងវ៉ាក្នុងនំមកណាចាំស៊ីចាំក្រើយ
เอาไว้ไหนคะเนี่ยเอาไว้ข้างบน
ស្រា ស្រា ទិញមកនៅ
អបរៃមកខាងនេះបាទ
ស្រាទិញមកនៅទិញហើយ
អវាអត់មានទេ
ទូរស័ព្ទ ខ្វះ ស្រានេះ
นี่เหล่าน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
បើយើងសែនមិនមានស្រា
ចាំកាត់ពេងចាំកាត់ពេង
ขาดไม่ได้ใช่ไหมทิ
ខាត់មិនได้
โอ้มันขาดไม่ได้อย่างเดียว
តែយើង សែន សុកយើង ដាក់ ស្រា អីហ៎
យូ នេះ ណានេះទេមិញ
สลานี่ขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
អឺ
<laughs> ของหมัก ของหมักของชอบโอ้ยตายแล้ว
ណាបានទេនៅ អត់ទៅ យកទេ
មែន ទាញ សិនចុះអ៊ំថាទាញទាញទាញនេះសិនទាញទាញអ៊ំទាញនេះសិនគឺឡើងចងនោះតិចសិន
อ่ะ
ទាញហូបមកនេះសិន
มันจะเอาอะไรขึ้น
មើលជប់មក
อันนี้ทำอะไร
មិនអស់ទេ
ทำอะไรยายเสียบจ๋า
សែនសុកឡើងផ្ទះថ្មីឲ្យត្រូវឆ្នោតស្អែកតា
อ่ะ
ត្រូវឆ្នោតស្អែក ស្គាល់ដាច់ខែ
នេះអូ
มีหมากมีพลูอันนี้หมออันนี้หมอทำพิธีหมอแพะ <laughs> หมอทำพิธี
មកប៊ីមលូមក
ไปหมอ เสร็จแล้วหนูเขาเสร็จแล้วข้างใน
ខាងថ្ងៃក៏ សេតណា ទៀតណា
นู่น ข้างในก็เสร็จแล้ว
ណាំចុក
ទុកមើលដាក់ឥឡូវ
เออ อันนี้แม่หมอข้างนอกพ่อหมอเอา ทำยังไง
ដាក់ទៅសិនទៅចាំគេក្រាពេលដាក់ក្រាកម្មាមកចាំ
អូនចង់ដាក់ក្រៅទៅ
នោះចានគេនោះដាក់មួយទៅវាមិនទាស់អី
នឹងចុកយកឯងណាប្រៃសុំប្រៃតាពាក់ពី
ដាក់បាសបាសនេះកុំដាក់ផ្កាប់ព្រា
อะไรอ่ะยายเสีย
ណាំចុកឲ្យយាយឲ្យតា
อ๋อ ยาสูบให้ตากับยาย
កាប់ទៅមើល
អាយចឹងទៅ
มีหมากมีพลูมียาสูบเหรอ
ยาสูบ
មានយ៉ាញុកយ៉ាញី
อ๋อแต่เขาไม่ต้องม้วนเหรอไม่ต้องพัน
មានប្រៃទៀត
ភ័ក្របរិយពីដើម
ទៅភ័ក្របរិយមូដែរហ្នឹងឯង
បានក្តាប់អី
មូមកមានក្តាស់យកក្តាស់មកមូមក
เสร็จแล้วแพะ
តែភ័ក្រមានយកក្តាប់មកមិនដឹងស្រួលអូយីសៀបឯងមានក្តាស់ទេមានទឹកក្តាស់ទៅភៅមូទឹកទៅភៅផ្ទះ
ทำง่ายๆค่ะพิธีขึ้นบ้านใหม่ข้างนี้ก็จะเป็นโซล่าเซลล์เท่าแก่
มานาវិញបើ ល្ងាចហើយ
ข้างนอกเป็นโซล่าเซลล์ค่ะพี่น้องคะบนหลังคา ก็จะเป็นโซล่าเซลล์เนาะค่ะเนาะ ก็จะต่อออกมาห้องนี้อีกเป็นห้องผู้บ่าวพี่น้อง <coughs> ห้องหนุ่มสองหนุ่มค่ะพี่น้องคะเฮ็ดง่ายๆก่อไม่สุดเอาไม้ตีเอาค่ะพี่น้องข้างบน เพราะว่าอันนู้นจะเป็นแผงโซล่าเซลล์ แล้วก็ทำหลังคาใส่ข้างล่างค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยวันนี้ได้เลิกดีเขาก็จะขึ้นบ้านใหม่ เสร็จหรือยัง
นี่เสร็จแล้ว
<laughs> แม่
ทำเสร็จแล้วเนี่ย รอ
เราปู กี่อัน
สองสอง
สองอัน
ភ័ក្រថ្ងៃមកសោះភ័ក្រអើយតាមកអើតានៅសុំតែពីរដើម
ตาก็
วันนี้ตะเวทหล่อเว้ย ตะเวทมาขึ้นบ้านใหม่
ไม่
เอาแล้วไหนลูกสาวอ่ะ เอาแล้วไม่มา
เดี๋ยวมาล้างแท้ทำไมได้เต้ไป
วันนี้มันแต่งตัวหล่อเว้ย เออ ป้ายังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> ป้ายังไปไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
ខ្ញុំកុំតន់ដល់ផ្ទះដែរហ្នឹងនៅឃើញ
ฮะ
ខ្ញុំតន់ដល់ផ្ទះណា
เหรออ๋อเองมาเลิกงานแล้วมานี่เลย
ចា
មានទៅណា
อันนี้เขาเรียกอะไรแพะ เขาเรียกอะไร
ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้
ฮะ
กัมพูชาก็พอใด
ทอดใด
เวียดนามอะไรไม่รู้
เหมือนขันหมากเบงอ่ะเหรอ
ครับ
เหมือนที่เขาทำเป็นกลวยใบตองอ่ะเหรอ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนเขาทำขันหมากเบงแต่บ้านเองเอาใช้ภูเหรอ
ไข่คู
យួរទៀត
ទៅសួរចៃលាក់ចៃលាក់នៅនោះ
តាបយកនឹងតាបមក
คู่ทำคู่หนึ่ง
คู่นึง
อ๋อป้าก็ไม่เคย
โอ้ยถือโดยยะแด
เนี่ยพี่น้องคะ
ដុំមេពី ចាលដៃញ័រឲ្យតែត្រើត
ทำแบบ
ញ័រដៃបើបានទៅពេលលេងញ័រហើយនេះ
បានត្រូវវង
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าไง
ចា
ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ป่ะ
មែនសធរដៃប៉ា
สะทอได้
ចាសធរដៃមកគូ
สะทอใดมากู้สองอันค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
อันสองอัน
แต่บ้านเราเขาเรียกอะไรป้าก็ไม่รู้จัก
ប៉ាไม่เคย
ឯណាណាំ
เออป้าไม่เคย
មុខដែរអី
ภาษาไทย
มีแต่ถ้าเป็นหมากพลูก็คือจะพันเป็น
ยังมูไรอะ
พันแบบนี้
เออ ถ้าเป็นหมากพลูก็จะพันอย่างนั้นเลย เออ นั่นแหละ พันอย่างนั้นเลย แล้วก็มัด
អាហ្នឹងបាយសីធ្វើចឹងทำបាយសី
ใบสี
ចាបាយសីផ្សឹងសធរដៃផ្សឹង
เขาทำยังไงเราก็ไม่เคยเห็นอันนู้นอะไรอีกอะ
អានេះយ៉ាស៊ុបហើយ
ยาสูบ
จอบโมลูกเปลือก
មែនណាទៅ
การได้วันนั้น
ចានឹងលឿនថ្ងៃលិចឥឡូវហើយ
ថ្ងៃលិច
អាចារ្យខោខ្លី
อ๋อยาสูบ
ចា នោមដាក់ខោឡើងសើមណា
អាចារ្យនោះដាក់ខោ
ยาสูบสองอัน
ស
ตากับยาย
ចាកាប់ចាកាប់
อ๋อทำให้ตากับยาย
ទៅគេ
បានបីวันนี้
ហើយយ៉ាជើងកំប៉ុងជើងភូក
គេសៀបញ័រដៃដែរមើលចាំមែន
មកយកហើយ
ដបនៅកន្លែងនោះដបមើលដបនោះ
พันยาสูบค่ะพี่น้องคะ
មកលឺមកលុយលុយ
គេមួយណែនណា
វាអត់សើមនេះទេ
មើលយកក្តាំងមកមូកើតអត់ឡើយ
មិនយកក្តាំង
និយាយខបាដេកស៊ីលួយមកឲ្យមូស្នាំ
ក្តាស់ឯណានេះយកមកយកមក
ក្តាំងនៅក្នុងនោះ
ឃើញតែលុយ
ហេលុយយាយហ្នឹងឯងលុយពីណាលុយយាយ
វារឹងឃើញដបរឹងវាមុំចូលទេ
មើល
អូបាសឹកបាសឹក
มันพันไม่ได้เหรอ มันพันไม่ได้เหรอ
ទេចាវារឹងពេកដល់ចឹងមូវាអត់មកទេវារឹងអើវានេះ
มันนิ่ม
ចាខាន
เองทำไม่เป็นนะดิ
អឺស្លឹកចេកក៏បានដែរនេះស្លឹកចេកទួន
ฮะ เองทำไม่เป็นนะมัง
ខ្ញុំវាអត់ចេះមូ
เอาถือ
ទេតែភ័ក្រជក់ទុក
เอาถือ ป้าจะทำให้ดู
អត់ដែរហ្នឹងទៅភ័ក្រមកចា
នេះបេយាយទៅប្រាក់
ทำไม่เป็น
ឯណាបាយទេណាក្តាហ្នឹងអត់ឲ្យក្តាស់មកអត់ចង្រៃទេ
អាក្រក់អាក្រៃមែនតើគេបញ្ញាប់ថ្ងៃលិចហើយគេបញ្ញាប់ថ្ងៃលិចហើយ
แค่มันสูงมันไม่ทำ
យោណូអត់ណាំចុកហើយវារឹងដល់រឹងវាអត់ចូលទេ
មិនដឹងទេវាល្អ
ឲ្យរកក្តាស់មកយ៉ាប់មែនតើព្រៃហ្នឹង
เอ้า
ណក្តាស់អ៊ំបានទួន
ไงกระดาษ
យាយជំនាញផ្ទះម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីហ្នឹងហើយ
ផ្លែឈើក្នុងប្រភូមិមួយចាននិយាយអាហ្នឹងយើងមូបដៅមូស្ទឹងដៅដឹងវិញ
บ้านป้าเขาเอาไปตอง
ប៉ា
อ่ะ
អឺធ្វើមិនទេ
ឯងញ័រដៃទៅតាត់ដៃនេះវិញ
เออ
តបានពេង
พันยาสูบค่ะ ทุกคนค่ะ
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นออเจ
เป็นแล้วเนี่ยป้า
อ๋อ
เป็นแล้วเป็นในตึกตะบง
ไม่รู้เอาอะไรมาพันมันจะเป็นยังไง <laughs> มันไม่ใช่กระดาษยาสูบ
นี่กระดาษยาสูบ
พันให้ตากับยาย
ตายาย
ทุกคนค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว
น่าไปจ้วง
ตากับยาย ตากับยายขึ้นบ้านใหม่
ប៉ុណ្ណឹងបានហើយ
ตากับยายขึ้นบ้านใหม่เด้อวันนี้ตา ยาย
ងាប់តិចទៅជាប់ហើយ
ថ្ងៃដល់
ปกปักรักษา คุ้มครอง คนงาน
នោះលៀបហើយ
เออ อันนี้เสร็จแล้วมานี่แหละตากับยายก็เอามาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ឯណា កាត់ទេណា
មកហើយមិនកាត់ទេបាច់កាត់ទេ
อ๋อนู่นเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นข้างบน
ស្រាខ្ញុំចេះបកទេស្រា
ค่ะ